ใส่ได้ไหมคะเดี๋ยวหนูใส่ให้ เอา ใส่ได้ด้วยอ่ะเก่งจัง นี่คืออุปกรณ์ต่างๆนะคะในการตำส้มตำพี่โน่จะไม่คุ้นเคยเพราะว่าชอบทานพวกสตู
ครับผมสตู
พวกสเต็ก
สตูแกะครับผม
สตูแกะสเต็กไก่
ตับห่านครับผม
คาโบนาร่า
ครับผมที่พูดมาไม่รู้จักสักอย่าง
<laughs> นี่คือวัตถุดิบในร้านตำมั่วนะคะซึ่งเราคัดสรรมาเป็นอย่างดีทุกๆอย่าง เรามีการนำมาจากเกษตรกรของไทย จากแต่ละภาคนะคะแล้วก็
ผมว่าน่าภาคภูมิใจมากนะครับ
ค่ะ
ผมผมมีโอกาสได้ไปคอนเสิร์ตที่ลาวมาครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่นั่นก็มีร้านตำมั่ว
ค่ะใช่แล้ว
ใช่ครับแล้วก็คนก็เยอะมากผมเห็นแล้วผมก็ดีใจที่ว่าเออ
ค่ะ ว่าร้านเรา
ใครๆก็ใช่แล้วมันก็เป็น คือผมมาจากภาคอีสานเนอะแล้วอาหารของเรามัน
ค่ะ ค่ะ
ไปทั่วโลกแล้วอะแล้วก็ดีใจครับแล้วก็ดีใจที่
ค่ะ
เห็นว่าใครๆก็ชอบ
ค่ะ ใครๆก็ชอบอาหารไทยแล้วก็เลือกทานแบรนด์ไทยเพราะฉะนั้นเราเป็นคนไทยก็อย่าลืมนะคะสนับสนุนสินค้าแล้วก็แบรนด์ไทยด้วยแต่ว่าตอนนี้ก่อนที่จะตำมาเริ่มต้นตำโตโน่เรากลัวว่าพี่โน่จะเหงาเดี๋ยวเราเชิญคุณเป้นะคะอุกฤษอินทรสอนนะคะกรรมการบริหารบริษัทธนันสนธินะคะขึ้นมาร่วมตำเป็นเพื่อนพี่โน่ด้วยค่ะขอเสียงปรบมือให้คุณเป้ด้วยค่ะ เดี๋ยวคุณเป้จะคอยบอกว่าอันไหนใส่อะไรยังไงดีหรือว่าพี่โน่จะละเลงด้วยตัวเองเลยคะ
ผมว่าให้พี่เป้บอกดีกว่า
อ่าพี่เป้เดี๋ยวพี่เป้จะเป็นคนคอยกำกับนะคะเป็นหัวหน้าเชฟอ่าแบบในเรื่องเลย ควงไหมคะ ถนัดไหมคะ จะขาดไม่ได้เลยก็คือปูนะคะนี่ มีใครได้ภาพพี่โน่ถือสากยังคะได้ยังได้ยัง ไอ้ยา
ไม่ใช่แล้วไม่
อันนี้ทอหรือเปล่าคะ เอาเลยไหมคะ
นะครับ
ระหว่างนี้เราจะมีดนตรีบรรเลงควบคู่ไป เฮ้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 เอ๊ะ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  แม่ เดี๋ยวเราจะเซิร์ฟร่วมกัน เออ เอออ่ะนิ้วเริ่มมานิ้วเริ่มมาคอเริ่มเอียงคอเอียงเอาเริ่มตำเลยเริ่มตำเลยค่ะเริ่มด้วยอะไรดีคะพี่เป้ ใส่พริกก่อนค่ะ ชอบเผ็ดไหมคะชอบผู้หญิงเผ็ดเผ็ดไหมคะ โอเคค่ะ ขอโทษด้วยนะคะถ้าทำอะไรให้ไม่พอใจ เอ็นดูหนูด้วย แล้วก็ตามด้วย ตามด้วยอะไรคะพี่เป้ เมื่อกี้เป็นพริกก่อนแล้วก็ตามด้วย กระเทียม เขาบอกว่าหนูเกะกะ
ได้ได้อยู่ได้เอง
หนูหนูอยู่ตรงนี้ให้กำลังใจนะ
เอ่อ
อื้อหือเสียงใช้ได้
แล้วก็ใส่ ตามด้วยอะไรคะ ข้างล่างมีใครอยากชิมตำโตโน่บ้างคะ เคยทานอะไร เคยทานอาหารฝีมือโตโน่ไหมคะ อยากลองไหมคะวันนี้
อยากค่ะ
อ่าใครอยากลองอีกคะข้างหลังมีไหมใครอยากคะ เดี๋ยวเราจะให้ทานช้อนเดียวกันวนทั้งหมดทั้งร้านเลยนะคะ ทุกคนจะได้รับรสเดียวกันเพราะว่าเดี๋ยวถ้าตักหลายช้อนอาจจะรสอาจจะเพี้ยน เฮ้เฮ้เฮ้มันจะมีอรรถรสมากเลยค่ะ เฮ้เฮ้อ่าอันนี้สำคัญสุดเลยก็คือน้ำปลาร้าตำมั่วนะคะแซ่บนัวใครทำก็อร่อยค่ะไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าถ้าพี่โน่ชิมได้ทุกคนก็ทานได้เช่นกันมีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ใส่มะนาวก่อนครับ
บีบมะนาวตามลงไปนะคะปกติพี่โน่ชอบทานรสไหนคะเผ็ดมากไหมเปรี้ยวเข้มข้น
เวลาไปสั่งตำก็บอกว่าขอเอาแบบเน้นนัว
นัวนัวแสดงว่าชอบกินปลาร้าในนี้มีใครชอบทานปลาร้าบ้างคะ
ๆแต่ว่าไม่ถึงขนาดกับว่าแบบกินเป็นตอน
ตอนตอน
ใช่ครับชอบกินน้ำอ่ะ
กินเป็นน้ำ
ตอนเด็กๆเวลาที่เส้นส้มตำหมดแล้วอ่ะเราจะชอบเอาเปลือกมะนาวตักน้ำปลาร้าแล้วก็ดูดดูดกินต่อ
ค่ะ อ๋อ แบบนี้ได้ปะ
ครับถ้าเกิดว่ามีหลอดก็ใช้หลอดดูด
ไอ้ยะแผนไหนเนี่ยหลอดดูดเดี๋ยววันนี้ลองดูเดี๋ยวพี่โน่จะทำให้ดูนะคะใช้หลอดดูดอ่ะอ่ะเอ๊ะพี่โน่เอลดีไหมเนาะอุ้ยเหงื่อแตกเหงื่อแตกแซ่บหลายเนาะเฮ้เฮ้ตั้งใจมากนะคะครกนี้ปูใส่ลงไปแล้วสองตัวประกอบนะคะ ตำโตโน่จริงๆค่ะ อยากใส่เท่าไหร่หยิบเท่านั้นเลยค่ะ อันนี้มีมีมีปริมาณในการตวงมีอะไรบ้างไหมคะอ๋อนี่ขอคอยที่คอยที่คอยที่อ่ะยะ ชา ลีลาดีเหลือเกิน อร่อยแน่ๆ บุบบุบค่ะ อืม เดี๋ยวมือมันเลอะพริก เดี๋ยวหนูเช็ดให้นะคะ ขอบคุณกล้องทุกกล้องนะคะ ที่ถ่ายเก็บไว้และอย่าดีลีททิ้งนะคะ ส่งต่อให้ด้วย เป็นไงคะ ขาดอะไรอีก เดี๋ยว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 ข้างล่าง ใจเย็นๆเราจะไม่ทำร้ายพี่โน่นะคะ
ใครพูด ใครพูดว่าขาดความอร่อย
พี่เก่งพี่เก่ง
ผมได้ยิน ใจเย็นๆสิใจเย็นๆนี่มันครั้งแรก
อ่า มีเติมน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าตำมั่วนัวใครทำก็อร่อย พี่โน่ทำยิ่งอร่อย เดี๋ยวรู้ ค่ะ โอเคแล้วไหมคะ โอเค โอเคเนอะ ถ้าพี่อยู่นี่ค่ะ เอ้ยหน้าตาน่าทานนะคะ เดี๋ยวเราจะ หาผู้กล้า เมื่อกี้ใครบอกขาดอะไรนะ